อุ้ยวันนี้ฟ้าสวย
ฟ้าสวยสวยไม่บุกอันนี้
วันนี้10ออยเองชุดนี้
แก๊สมันเนี่ย
ชุดนี้10ยูโรเอง
แก๊สใส่สวย
10ยูโรเอง
10ออยใช่ไหม
10ออยเอง
เออ
10ออย
เออนกใส่ได้นะเนี่ย
คุณก็ต้องลองละค่ะคุณหญิง
เออ XL ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้นะ10ออยเอง
สวยไหมล่ะ
อืม สวยดี
จริงเหรอ
หน้าร้อนอ่ะ หน้าร้อน10ช้อปปิ้งนะคะ10ยูโรเองค่ะ เนี่ยในเมืองเนี่ย แต่ว่าเออบัตรไอในซัมเมอร์นะ เราจะหุ้งเงินสักใจนะ เราอยู่ในโบสถ์นั้นนะคะ เราเข้ามานั่งนาทีสมาธิสัก2 นาทีนะคะ แล้วคุณสามีรออยู่หน้าประตูค่ะ นี่ระโบสถ์นะคะ ใครแต่งงานนะคะคิดจะแต่งงานรอบที่300ก็มาตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะโบสถ์วันนี้มาเที่ยวร้านของเก่านะคะ อันนี้คือสะสมความหลอนนะคะ ใครที่ชอบตุ๊กตานั่นนี่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะสะสมความหลอนนี่ของเก่าทั้งนั้นเลยไอ้เป็นคนที่ชอบของเก่า เจอร้านของเก่าไม่ได้ต้องแวะเข้ามาดู เสื้อผงเสื้อผ้าในประเทศฮอลแลนด์ก็มีของเก่า ตกใจไหมผู้หญิงคนนี้ เห็นมังคืนตกใจเลยนะเนี่ย ครบโอ้โห ของเนี่ยดูดิดูสากดิเนี่ย
ค่ะ
ไม่กล้าใช้อะหลอนว่ะกลัวตำแล้วเดี๋ยวผีเข้า ชอบชอบมากเลยของเก่า แต่ว่า ร้านนี้ค่อนข้างจะแพง เก้าอี้ มันมีเสน่ห์ของมันอะของพวกนี้ชอบ ร้านนี้ถือว่าร้านใหญ่นะเนี่ย